โอ้โห
โอ้โห โลได้มั้งเนี่ย
ครับ
โอ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เต็มกรา
แน่นอนพี่เปิ้ล โอ้โห
สุดจัด
หนึ่งซีอิ๊วนะฮะวันนี้
หนึ่งซีอิ๊วแล้วครับ
อยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าไม่อยู่นะฮะปรากฏ อะไรเอนึกว่าติดขี้หญ้านะฮะ แต่ปลาแล้วนะครับโอ้โห ใสสวยด้วย โอ้ โชว์นะครับพี่เปิ้ล
มาแล้วครับ
พี่เปิ้ลแต้มที่2มาแล้วนะครับปลาชะโอนนะฮะตัวที่2ต่อจากปลาช่อนเลยนะครับ แหมวันนี้ได้ทอดนะฮะ เปล่าวะ อยู่ หัวจิกปลายางนะฮะ ไซส์มีสัก 6-7 ขีดได้นะครับ ช่อนนะครับช่อนแม่น้ำ
เจอแล้วกันแล้ว
แต้มที่ 2นะครับ
ปลาโซเชียลต้อง อุปกรณ์เล็กๆครับ
โอเคนะครับ
เชียว
อาจารย์นิ่มนะฮะเหยื่อเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดนะครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาหมายวังปะปานะฮะ มากันนับเปิ้ลนะครับ
น้ำแห้งไปแล้ว
น้ำโอ้โห น้ำยุบเยอะเลยนะฮะ แต่ปลาก็ยังขึ้นอยู่นะครับ นี่นะฮะ มาลองดูนะครับว่า จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เหยื่อ เป็น หัวจิกปลายางนะฮะ อยู่ครับ ตอนแรกนึกว่าไม่อยู่นะครับปรากฏ เฮ้ยปลาเนื้ออ่อน <laughs> ปลาชะโอนนะครับ นี่นะฮะวันนั้นนับเปิ้ลก็ได้นะครับแต่ไม่ได้ลงคลิป แต้มแรกมาแล้วนะครับ ตกหนอนเงี้ยพี่ ป่าไง เอ้าพี่เปิ้ลเอาแล้วนะครับ ตัวที่โดดเมื่อกี้แล้วมั้งน่ะ นับเปิ้ลได้ปลาแล้วนะครับโอ้โห ใสสวยด้วย โอ้ โชว์นะครับพี่เปิ้ล
มาแล้วครับ
เอาคลิปเอาคลิป
มาแล้วครับ
พี่ระวังโดนเบ็ดนะ
มาแล้วครับติดหน่อยเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ลงไปปุ๊บกัดเลยครับ
นี่นะครับ นับเปิ้ลนะฮะมาแล้วนะครับปลาช่อนสวยนะครับกระดี่เหล็กนะฮะ
<laughs> ติดเงี้ยงหน่อยเดียว
โอเคครับพี่
ครับ
เอ้า ไม่ได้กดถ่ายพี่เปิ้ลไม่
อ้าว มาแล้วครับ
พี่เปิ้ลแต้มที่2มาแล้วนะครับปลาชะโอนนะฮะตัวที่2ต่อจากปลาช่อนเลยนะครับ แม่วันนี้ได้ทอดนะฮะ สุดยอดนะครับ
เยี่ยม กัด
สงสัยปลามันกลัวจานนิ่มว่ะ จานนิ่มมาไม่ค่อยขึ้นเลยนะปลา เฮ้ย ติดพี่เปิ้ลบ้างเมื่อกี้นะ ป่าวะ อยู่ ไอช่อน ตอนแรกนึกว่าติดพี่เปิ้ล ไอช่อนมีฟองนะ ไงไม่รู้อะยังไม่เห็นตัวปลาเลย ตอนแรกนึกว่าติดกับพี่เปิ้ลนะฮะ น่าจะไอช่อนนะมั้งเนาะ ช่อนอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสู้เลยอะ มาแล้วนะครับแต้มที่2อุ้ย แต้มที่2มาแล้วนะครับ หัวจิกไปยางนะฮะ ไซส์มีสัก 6-7 ขีดได้นะครับ โอเคนะครับ โอ้ยจานนิ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายจานนิ่มก่อนนะครับ ใหญ่ด้วยนะฮะจานเล่นก่อนเล่นก่อน โอ้ยวิ่งทักเขา เดี๋ยวเล่นก่อน อย่าเพิ่งขึ้น มาแล้วนะครับอาจารย์นิ่มแก่แล้วแห้วยักษ์นะครับ โอ้ย หน่อย ก็ยังมีตัว เหนื่อย
<laughs> วิ่งหอบเลย
ตากล้องเหนื่อย
มาแล้วครับ
ช่อนนะครับช่อนแม่น้ำ
ว่าจะแห้วซะแล้ว
เหยื่ออะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวเป็นปลายาง2 นิ้วครับปลาตัวเล็ก
ดูนะครับ
ของ เป็นแบตเตอรี่ของมาเซียครับ มิดคอ
นี่นะครับ ตะกั่วกี่กรัมครับเนี่ย
กวด2 กรัมครับ
ตัวเบ็ดนะครับ
ตัวเบ็ดเบอร์2ครับ
เบอร์2นะฮะ โอเคนะครับหมานแล้วนะครับอาจารย์
รอดแห้วแล้วครับ
<laughs>
ที่ใส่ก็
อ้าว จานนี้มาอีกแต้มแล้วครับแต้มที่2มาแล้ว อยู่ไกลด้วยอู้ย จานจะเพิ่งรีบอย่ารีบ โอ้ยไปไป โอ้ย แต้มที่2อาจารย์มาแล้วนะครับ
นะครับ
โอ้ย สวยนะฮะ
แล้ว
ไซส์เดียวกันเลยนะคอกเดียวกันเลยมั้งเนี่ยเนาะ
ตัวนี้ดีหน่อยอ้วนหน่อย หอบเลยนะครับ
แต้มที่2นะครับอาจารย์นิ่ม
นะครับ
เท็กซัสลิกนะฮะ ดูเหยื่อนะฮะเมื่อกี้ตัวแรกไม่เห็นเหยื่อนะครับ สายหวานนะครับเหยื่อตัวนิดเบ็ดตะกัว แต้มที่ 2นะครับ
ปลาเขี้ยวๆต้อง อุปกรณ์เล็กๆครับ ปลา
โอเคนะครับ
เขี้ยวๆดี
แล้วเมื่อบ่ายนี้ไปไหนมาครับอาจารย์
โดนหลอกไปเชือดครับ โดนหลอกไปนั่งเฝ้าเบ็ด
<laughs> โอเคนะครับ โอ้อาจารย์นี่มาอีกแล้ว แต้มที่3ฮะ เยอะก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน ผมมาที่หลัง วิ่ง3รอบเลยนะครับ นี่คอกเดียวกันไหม โอ้จานเก็บหมดเลยนะฮะเนี่ย อ้าวโหคอกเดียวกันจริงๆด้วยเนาะ
เหยื่อหายออก
เหยื่อกระเด็นเมื่อกี้ แต้มที่3นะครับอาจารย์นิ่มนะฮะ
มาแล้วครับ
เหยื่อเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดนะครับ อยู่ป่ะพี่เปิ้ล มาแล้วนะครับ พี่เปิ้ลตัวที่3นะฮะ มาเลยอ๋อช่อนฟองแตกนะฮะฟองใหญ่ด้วยค่อยๆนะพี่ระวังระวัง
เ
ให้ตึงอย่างเดียวพี่ โอ้ยปลาบู หนึ่งเลยนะครับโลโอ้ยเฉียดโล พี่เปิ้ลถือแนวนอน โอ้ย
มาแล้วครับ
ไม่กินไม่กิน
rare item
โอ้ย
ระวังตัวเบ็ดนะ
โอ้โห
โอ้โห โลได้มั้งเนี่ย
โอ้โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ครับ เต็มกราบ
แน่นอนพี่เปิ้ล
อิวต้องมาแล้ว
โอ้โห
สุดจัด
หนึ่งซีอิ๊วนะฮะวันนี้
หนึ่งซีอิ๊วแล้วครับ
กระดี่ไก่ชนนะครับ หมานนะครับพี่เปิ้ลโอ้โห่
นี
แต้มที่3นะฮะ นี่นะครับผลงานปลารวมนะครับ ตกก็ มาประมาณ5 โมงเย็นนะฮะตอนนี้ก็6:30แล้วนะครับ นี่นะฮะปลาบูนะฮะไซส์น่าจะเฉียดโลนะฮะ ปลาช่อนก็ได้ทั้งหมด5ตัวนะครับ แล้วก็ปลาชะโอนอีก2ตัวนะฮะ แม่หมานจริงๆนะครับวันนี้มากัน3คนนะฮะ อาจารย์นิ่ม3แต้มนะฮะปลาช่อนล้วนนะครับ
มาพี่เปิ้ลมาถ่ายรูปถ่ายรูป
ส่วนนัปเปิ้ลใช้กระดี่ไก่ชนนะครับวันนี้ได้3ชนิดเลยนะฮะ
อย่างครบอะ
ได้ ชะโอนปลาช่อนแล้วก็ปลาบู่นะครับ
อย่างครบอย่างครบ
โอ้หมานสุดเลยนะครับนัปเปิ้ล
ไป
<laughs> ส่วนผมก็ได้ชะโอนแล้วก็ปลาช่อนนะฮะ โอเคนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ